ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ YAMAHA XMAX 300 นะครับวันนี้ติดตั้ง1รายการครับคือจะมีไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้านะครับซึ่งของเดิมเนี่ยในไฟเลี้ยวเขาจะไม่มีไฟหรี่นะครับจะเป็นแค่ไฟเลี้ยวหลอดไส้ธรรมดาครับวันนี้เปลี่ยนเป็นหลอดชุดหลอดไฟหรี่เลี้ยว LED นะครับวงจร LED แล้วก็เป็นวงจรไฟหรี่เลี้ยวด้วยครับคือจะมีไฟหรี่ในตัวไฟเลี้ยวนะครับเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจมาครับจะติดเป็นไฟหรี่เลยนะครับอันนี้ซึ่งลูกค้าเลือกตรงนี้เป็นสีขาวนะครับ เป็นหลอด LED นะครับจะกินไฟน้อยลงนะครับแล้วก็ให้แสงสว่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นแสงสีไฟหรี่สีขาวเหมือนเดิมนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ครับอันนี้ก็คือไฟผ่าหมากเดิมของรถครับก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ให้ดูหลายๆมุมครับว่าแสงสว่างชัดเจนแน่นอนครับ โอเคครับก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ